สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และในวันนี้มาอยู่กับเกม Poppy Playtime กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยในรอบนี้เรามาพูดถึง Chapter หนึ่ง กันบ้างครับ เพราะว่าในตอนครบรอบ สอง ปีของตัวเกม Poppy Playtime เนี่ย นอกจากว่ามันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมของ Chapter ที่ สาม ให้เราได้ตื่นเต้นให้ hype กันเพิ่มเติมไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือว่าความลับที่หายไปในตัวเกม Poppy Playtime Chapter หนึ่ง ให้เราได้ดูอีกด้วยและในวันนี้เราจะมาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเรามาพูดถึงเกมอีกเกมหนึ่งที่มันกำลังจะมีเฟสใหม่ได้อัปเดตเข้ามา นั่นคือเกมที่มีชื่อว่า Project Playtime นั่นเองครับ โดยเฟสที่ สาม นั้นจะมีชื่อว่า Forsaken ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าผู้ถูกทอดทิ้งประมาณนั้น โดยในการประกาศครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ นอกจาก map ใหม่ที่มีชื่อว่า Misfits โดยอันนี้อ้างอิงจากชื่อไฟล์ของตัวรูปภาพเหล่านี้นะครับ ก็ไม่ชัวร์ว่าด่านนี้จะมีชื่อว่า Misfits จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละครับ ส่วนตัวเราคิดว่า map นี้เนี่ยน่าจะเน้นความสูงเข้าว่าเลย เพราะว่า map มีถึง สาม ชั้นด้วยกัน แล้วก็ทั้ง สาม ชั้นเนี่ยดูค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ผมพูดมากไม่ได้ครับ เพราะว่าอย่าง map ที่แล้วอย่าง Destroy a Toy เนี่ยผมก็เล่นไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากว่าคอมผมเล่นไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่า map ใหม่นี้มันจะเป็นอย่างไร แต่ดูจากสภาพพื้นที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าพื้นที่นี้มันจะเป็นเหมือนห้องขังหรือว่าเรือนจำประมาณนั้นและถ้าเราเอาชื่อของแผนที่นี้มาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็แปลว่าไม่เหมาะสม หรือว่าไม่สมประกอบประมาณนั้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่นี่นี่แหละ เป็นที่ที่เหล่าตุ๊กตาที่อาจจะไม่สมประกอบ หรือว่าเป็นตุ๊กตาที่อาจจะทดลองไม่สมบูรณ์มากนัก ได้มาถูกขังอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก อาจจะอยู่ในห้องขังเหล่านี้หรือเปล่า ซึ่งนี่แหละครับที่เราจะมาดูกัน เพราะว่าในการอัปเดตแต่ละครั้ง นอกจากว่าจะมีแผนที่ใหม่ มี cosmetic ใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีตัวละครใหม่มั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่ผมติดตามมาตลอด นั่นคือเนื้อเรื่องครับ และผมมั่นใจเลยว่าในการอัปเดตครั้งใหม่นี้ ก็น่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติม ให้เราได้มาพูดถึงกัน และก็ไม่ต้องรอนานครับ เพราะว่า patch ใหม่นี้จะมาในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หรือถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็อาจจะประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ละมั้ง ไม่มั่นใจครับ แต่ว่ามันก็อีกไม่กี่วันแล้ว ซึ่งถ้ามันมีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจเนี่ย ผมจะมาพูดถึงให้ทุกคนได้ฟังละกันนะครับ เอาล่ะจบเรื่อง Project Playtime เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงส่วนที่สำคัญของวันนี้กันบ้าง นั่นคือ สี่ ความลับที่หายไปในตัวเกม Poppy Playtime Chapter หนึ่ง ครับ โดยจะบอกว่ามันอาจจะมีเพียงแค่ สาม สิ่งก็ได้ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นกิมมิคเล็กๆประมาณนั้น ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะน้อย แต่ว่ามันก็มีอะไรให้พูดถึงอยู่พอสมควรเลย เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยทั้ง สี่ คลิปนี้เราสามารถดูได้ใน Twitter หรือว่าในตอนนี้เป็น X ไปแล้วเนาะของตัว Mob Entertainment นะครับ ซึ่งคลิปแรกผมขอนำเสนอคลิปนี้เลยละกันเนาะ โดยมีคำอธิบายว่า สวัสดีทุกคน ในระหว่างวันนี้เนี่ย พวกเราจะทำการเปิดเผย behind the scene เป็นคอนเทนต์เบื้องหลังของ Chapter หนึ่ง ครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวันครบรอบ สอง ปีของตัวเกม Poppy Playtime นั่นเอง โดยเริ่มจากบั๊กเล็กๆ น้อยๆกันก่อน ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็ได้เป็นไฟล์ต้นฉบับของทาง อา Mob Game โดยตรงเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าใน Twitter เนี่ยอาจจะไม่คมชัดมากนักนะครับ คลิปแรกนะฮะมีชื่อว่า Funny Huggy Chase ครับ หรือว่าการไล่ล่าของตัว Huggy Wuggy ที่มันตลกตลกนั่นเองนะครับ ไหนดูซิมันตลกแค่ไหนเชียว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้ my god คืออันนี้มันเป็นบั๊กเนาะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแบบว่า loop แอนิเมชันแปลกๆนะครับ คือเขาอาจจะทำการ loop แอนิเมชันเร็วไปหน่อย เออ คือ คือจะสังเกตได้ว่ามันเนี่ยทำการเดินแบบว่าด้วยความเร็วปกตินะครับ แต่ว่าตัว Huggy Wuggy เนี่ยเขาแอนิเมชันเร็วกว่าเดิมเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ครับ Skibidi dop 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 โอ้โห แต่ว่าความเจ๋งก็คือ นี่ครับ เสียงการ jump scare ของตัว Huggy Wuggy เนี่ย มีการดัดแปลงเออจากเวอร์ชัน final อยู่พอสมควรเลย เพราะว่าเสียง jump scare เนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห ซึ่งผมคิดว่าเวอร์ชันนี้อาจจะดูน่ากลัวกว่าด้วยละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออเวอร์ชันนี้มันดูดิบเถื่อนมากกว่า แต่ว่าเวลาตายก็ประมาณนี้เลยครับ คุณตายแล้ว restart หรือว่าออกเกมนะฮะ ประมาณนั้น โอเค และนี่ก็คือคลิปแรกของเบื้องหลัง Chapter หนึ่ง นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สองกันดีกว่าเนาะ ไป และนี่คือคลิปที่สองครับ โดยคำอธิบายได้บอกว่าใน Poppy Playtime Chapter หนึ่ง นั้น ในตอนแรกเนี่ย ผู้เล่นจะทำการออกจากรถมาครับ แล้วก็มาอยู่ที่หน้าโรงงาน แต่ว่าก็นั่นแหละครับ โชคไม่ดีเพราะว่าพื้นที่มันอาจจะใหญ่จนเกินไป จนมันทำให้มันไม่สามารถเข้าสู่ตัวเกมหลักๆ หรือว่าเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักได้แบบได้อย่างอินนะครับ เออประมาณนั้น มันก็เลยทำให้ในฉากนี้ต้องถูกตัดออกจากเกมไป และก็มีการเขียนเพิ่มเติมอีกว่า คุณสามารถเห็นการจัดวางไอเทมเก่าๆได้จากด้านบนซ้ายครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ปึ๊บ ออกมาจากอ่ารถแบบนี้เลยนะครับ นี่ <laughs> ก็เป็นรถแบบนี้แล้วก็ โอ้โห คือในจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ คือทำให้เราเห็นอ่าโรงงานขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถเนาะขนาดใหญ่มากๆ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันโรงงาน Playtime Co เนี่ยนอกจากว่ามันจะเป็นโรงงานผลิตของเล่นจริงๆแล้ว มันยังเป็นพื้นที่สันทนาการให้เด็กๆเนี่ยสามารถมาซื้อตั๋ว แล้วก็มาเข้าสู่โรงงานแห่งนี้ เพื่อมาดูพื้นที่ต่างๆได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเราเป็นแบบว่าเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นเด็กจริงๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มจากตรงนี้เลยครับ แต่ว่าอันนี้คือมีบ้านลอยได้นะอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเออ แต่ว่าเจ๋งดีครับ โคตรเจ๋งมากๆเลย ว้าว แล้วก็เดินมาไกลมากๆจนกระทั่งมาถึงประตูทางเข้าตรงหน้านี้ ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของตัวเกม Poppy Playtime Chapter หนึ่ง เลยเนาะ มันก็คือตรงนี้เลยครับ อ่า ก็มีการเปิด press E เพื่อเปิดนะฮะ นี่และอันนี้ก็คือเป็น reception นะครับ หรือว่าแผนกต้อนรับเนาะ มีตัว Poppy Playtime Huggy Wuggy แล้วก็ตัว Boogie Bot นะครับทำการบอกว่า Welcome หรือว่ายินดีต้อนรับ แล้วก็จะมีเป็นอ่า Kissy Missy เนาะ Candy Cat นะครับ เออ มีหลายตัวมากๆเลยนะครับ มีบรอนด้วยนะเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า นี่มีบรอนกับแคทบีด้วย แต่ว่าจะสังเกตว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีทางเข้านะครับ แล้วก็ทางก็จะมุ่งตรงไปข้างหน้าไปหาตัวฮักกี้วักกี้เลยนั่นเองครับ นี่อันนี้ Poppy เนาะอุ๊ย what the hell <laughs> นี่เราเห็นเอ่อเก้าอี้ลอยได้นะครับ ว้าว ขนาดอ่า dev ยังงงเองเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ เอาจริงผมอยากเห็นแบบนี้นะ อาจจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่เราอยู่ในห้างเมกาพิซซ่าเพล็กซ์มั้ง มันเหมือนกับเราอยู่ในพื้นที่นั้นจริงๆ แล้วมันรู้สึกว้าวอะนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ นี่คือคลิปที่สองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สามกันเลยดีกว่าเนาะ และนี่คือคลิปที่สามครับ เป็นคลิปที่เขาเนี่ยทำการทดสอบอ่า Grab Pack อยู่ว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าถุงมือบ้าเนี่ยมันทำงานยังไงนั่นเองครับ แล้วก็มีการบอกว่าในคลิปนี้ก็ได้มีตัว Poppy เนี่ยทำการยืน T-pose เป็น cameo ของคลิปนี้อยู่ด้วย มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ คือจุดที่น่าสนใจมีเพียงอย่างเดียวครับ นั่นคือนี่น่าจะเป็น Early Build มากๆ หมายความว่านี่คือโรงงานเวอร์ชั่นแรกของตัว Playtime Co นะ จะมีป้ายตัว P นะครับ ก็คือย่อมาจาก Playtime Co นั่นแหละ แล้วก็สภาพของโรงงานจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีรถทำการจอดอยู่ที่ลานจอดรถอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งนี่ก็สามารถคาดเดาเลยนะครับว่าเราอาจจะได้เล่นเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ได้เข้ามาที่โรงงานแห่งนี้แบบว่าเป็นเป็นคนมาเที่ยวทั่วไปอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องกระทันหันนะครับประมาณนั้น ซึ่งก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าการแก้ไขเนื้อเรื่องในครั้งนั้น มันก็เลยทำให้ Poppy Playtime เนี่ยกลายเป็นแฟรนไชส์ที่ทุกคนรู้จักกันในวันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะก็เขามาทดสอบตัว Grab Pack เฉยๆนะฮะ แล้วก็จะมีอย่างที่บอกคือ Poppy เนี่ยมาทำการ T-pose นะครับ จะสังเกตว่ามีโค้ดนี่คือเต็มไปหมดเลยนะฮะ ตอนนี้บาคลังมากๆ ซึ่งดูเหมือนว่าจะทำยากนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำกันยังไงนะฮะ แต่แบบว่า โอ้โห มีรถของตัวเอกอยู่ตรงโน้นด้วยนะครับเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องในตอนแรกจะยังเหมือนเดิมนะ ก็คือเราทำการออกจากรถแล้วก็เข้าโรงงานไป แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ คือโรงงานปิดแล้ว แต่ว่ามีรถทำการจอดอยู่เต็มไปหมดเลย ก็นั่นแหละฮะ นี่ Poppy T-Pose นะฮะ ว้าว นี่ก็คือ อุ้ย เหมือนกับในตอนสุดท้ายนี่คือถือ Poppy ได้สำเร็จนะฮะ เรียกได้ว่าพุ่งทะลุเข้าร่างกายไปเลยนะครับ แวบและนี่ก็คือคลิปที่สามครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปสุดท้ายกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ และนี่ก็คือคลิปสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นคลิปที่น่าสนใจมากๆ โดยมันจะเป็นโซนสุดท้ายครับ ที่เราจะได้ไปเจอกับ Poppy นั่นเอง แต่ว่าถ้าหากจำกันได้ ในตัวเกมภาคหลัก เราจะได้เข้าห้องที่มีสัญลักษณ์ของดอก Poppy นะครับ แล้วก็ทำการเดินไปจนไปเจอกับห้องของ Poppy นั่นเอง แต่ว่าในเวอร์ชันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยข้อมูลได้มีการเขียนว่าแต่ก่อนห้องของ Poppy จะอยู่ในอีกพื้นที่หนึ่ง แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ทำการคิดไอเดียขึ้นมาเป็นไอเดียที่ว่าเราต้องตามหาดอกไม้อะไรประมาณนั้น และก็ทำการย้ายเธอเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันแทน เป็นพื้นที่ที่ฮักกี้วักกี้ทำการตกลงไปด้านล่างนั่นเองครับ และก็มีการพูดว่าฉันสงสัยจังเลยว่าใครกันที่เป็นคนเคาะประตูกันแน่ อืม มาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ เราจะได้อ่าได้ยินเสียงการแบบบิดประตูนะ เหมือนแบบจะมีใครสักคนพยายามจะเข้ามาครับ ซึ่งในห้องนี้ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นห้องของเอเลียนลักวิกนะในตอนแรก เพราะว่ามันดูสภาพแล้วเหมือนจะใช่มากๆเลยครับ แต่ว่าในห้องนี้ก็แบบว่าเฮ้ย ทำไงดี มันมันทางตันนี่หว่า แต่ว่าก็ไปเจอกับชั้นหนังสือที่สามารถเดินทางไปต่อได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าว่าใครกันที่เป็นคนบิดประตูและอยากจะเข้ามา คำตอบผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากอะไรครับ มันน่าจะเป็นตัวฮักกี้วักกี้เองนั่นแหละ โดยหลังจากที่เราทำการหนีฮักกี้วักกี้จนมาอยู่ในห้องนี้แล้วเนี่ย มันก็เป็นจุดที่เราต้องแก้ puzzle ครับว่า เฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อให้ได้ก่อนที่ฮักกี้วักกี้จะบุกเข้ามา มันก็เหมือนกับฉากเดียวกันกับที่เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการทำให้ตัวฮักกี้วักกี้ตกลงเหวไปนั่นเอง มันคือฉากเดียวกันสถานการณ์เดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ นี่ทางลับคือชั้นหนังสือ ไปรีบไปเร็ว เรียบร้อยครับประตูปิด ซึ่งก็เหมือนกับว่ามีใครสักคนทำการเข้ามาได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ไล่ล่าเรามาก็ไม่รู้ว่าเราแอบมาอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะฮะ อุ้ย คือเหมือนกับมีการทำลายทำลายโต๊ะที่อ่าเป็นโต๊ะตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะเนี่ย เพราะว่ามีเสียงเหมือนแบบอ่าเก้าอี้พังอะไรทำนองนั้นด้วยนะฮะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลักวิกหรือเปล่าก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าการที่จะเอาลักวิกมาในตอนเริ่มเรื่องเลยเนี่ย มันก็ มันก็ดูแบบว่าอ่า ข้อมูลเปิดเผยเยอะเกินไปนะครับ เออ ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้ต้องลงไปข้างล่างแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า โอ้ย ยังจะทำลายอะไรอีก <laughs> เดี๋ยว อันนี้ก็คือแอบมองฮักกี้อยู่นั่นน่ะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ลงมาห้องด้านล่างนี้นะ แล้วก็ เปิดประตูไปก็จะเป็นจุดที่ตัวอ่า Poppy อยู่นั่นเองครับ ซึ่งทางเดินตรงนี้ก็จะมีความเหมือนกันกับในตอนสุดท้ายของ chapter หนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนี้แล้วนะครับ คือเรียกได้ว่าถอดกันมาเลยก็ว่าได้ แล้วก็เปิดประตูปุ๊บก็จะเป็นตัว Poppy ครับทำการหลับอยู่นั่นเองนะฮะ อันนี้คือเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิม แล้วก็จบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ และนี่ก็คือคลิปสุดท้ายที่เขาทำการนำเสนอมาให้เรานะ ซึ่งก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วครับสำหรับคลิปที่เขานำมาเสนอให้เราได้ดูกัน ซึ่งมันก็อาจจะน้อยไปหน่อยสาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะว่า chapter หนึ่งมันเป็น chapter แรกเริ่ม มันก็คงจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความคิดอะไรมากขนาดนั้น แล้วก็ตัวเกมมันสั้นด้วยครับ มันก็อาจจะไม่ได้มีการหักเปลี่ยนมุมอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็มานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมชอบหรือเปล่า ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอละกันนะ และสุดท้ายแล้วครับ อันนี้อาจจะช้าไปหน่อยแต่ว่าสุขสันต์วันเกิดครบรอบ สอง ปี Poppy Playtime ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าแฟรนไชส์นี้จะอยู่กับเราไปนานๆ เหมือนกับ FNAF เหมือนกับ Bendy และก็เกมอื่นๆที่อาจจะมีห่างหายไปบ้างแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนอีกยาวนานเลยแหละครับ ยังไงปีนี้ก็มี Chapter สาม นะ แล้วก็ปีหน้าผมขอละกันให้มี Chapter สี่ ต่อเลยนะ แล้วก็มาไวๆหน่อยละกันนะครับ อย่าให้มันค้างนาน Garten of Banban เป็นเกมที่อ้างอิงมาจากเกมนี้พอสมควร แต่ว่าตอนนี้จะไปภาค หกละ คือนำ Poppy Playtime ไปแล้วนะครับ ก็เร่งมือหน่อยละกัน แต่ก็นั่นแหละครับ แลกกับคุณภาพของเกมที่เรียกได้ว่าน่าจะคับแก้วอย่างแน่นอน ทั้งเนื้อหาทั้งกราฟิก แล้วก็ทั้งความน่ากลัวผมคิดว่าน่าจะจัดเต็มครับใน chapter นี้ รับรองถึงความสนุกแล้วก็ความหลอนกันได้เลย แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้น ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม